สวัสดีค่ะ พบกับ All About Cactus Channel by Anne ค่ะ เป็น EP ที่ต่อเนื่องจาก EP 67 นะคะ คลิปนี้จะยาวสักนิดนึง เพราะว่าเราจะพูดรายละเอียดของ Astrophytum asterias กันค่ะ กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเข้ามาเลยค่ะ สำหรับน้องนี้ก็คืออยู่ในวงของ Cactaceae นะคะ แล้วก็สกุลของเขา genus ก็คือ Astrophytum ชนิดหรือ species ก็คือ Asterias นะคะ ค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กลมๆ แบนๆ ค่ะ เขามีชื่อสามัญมากมายหลายชื่อเลยนะคะที่นิยมเรียกกันก็คือ Sand dollar cactus แล้วก็ Sea urchin cactus ค่ะ ทั้งสองชื่อนี้เป็นชื่อของสัตว์ทะเลเปลือกแข็ง ตระกูลเดียวกับปลาดาวนะคะ หรือหอยเม่น ก็เป็นไปตามรูปร่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะ นอกจากนี้ก็อาจจะเรียกว่า Star cactus หรือ Star peyote ก็ได้ค่ะ แหล่งกำเนิดก็มาจากเท็กซัสอเมริกานะคะ แล้วก็มีในเม็กซิโก มาดูลำต้นค่ะ ลำต้นจะเป็นลักษณะกลมๆ แล้วก็ออกแนวแป้นๆหน่อยนะคะ ขนาดเล็กค่ะ ไม่มีหนาม สูง 2-7 เซน กว้าง 5-16 เซนนะคะ เห็นนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ พูของเขานะคะที่เรียกว่าริบ จะมีลักษณะเรียบๆ ไม่ได้เป็นสันขึ้นมาอย่างชัดเจน ร่องพูก็จะตื้นๆนะคะ ดั้งเดิมก็จะมี 8 พูแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นไปเป็นลักษณะเหมือนเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปนะคะ ปัจจุบันก็มีการพัฒนาขึ้นมาเป็น 4-13 พูเลยค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็น 5 พูนะคะ สีจะมีทั้งสีเขียวอมเทา เขียวหม่น เขียวอมฟ้าอย่างต้นซ้ายมือเนี่ยนะคะ ส่วนมากในญี่ปุ่นก็จะเรียกว่ารูริ เห็นได้ในต้นประเภทนูดัมนะคะ ตรงกลางของพูที่ไม้ชี้นะคะ จะเป็นแนวของตุ่มหนาม areoles ที่มีลักษณะกลมเป็นแถวขึ้นไปถึงยอดเลยค่ะ ตุ่มหนามนี้ก็จะมีปุยขาวๆ หรืออาจจะเป็นสีน้ำตาลแบบสีฟางข้าวนะคะรากจะเป็นลักษณะที่เรียกว่า turnip root นะคะ คือจะมีอวบใหญ่ทางด้านบน แล้วก็มีรากฝอยมากมายที่ใช้ในการดูดซึมสารอาหารค่ะ ดอกดั้งเดิมจะเป็นสีเหลืองทรงระฆังขนาดใหญ่นะคะ มักจะใหญ่กว่าลำต้น ดอกยาวประมาณ 3-5 เซน กว้าง 5-9 เซนติเมตร คอดอกจะมีสีส้มหรือสีแดงค่ะ กลีบดอกจะมีลักษณะคล้ายๆหอกปลายแหลม ปัจจุบันมีการพัฒนาสายพันธุ์ไปมากนะคะ มีกลีบที่หลากหลายแล้วก็สีสันก็หลากหลาย เช่นกลุ่มของอาคาบานะ คือสีชมพูสีแดงนะคะ แล้วก็มีกลีบที่เป็นชินชวะที่เป็นลักษณะเป็นเส้นๆอย่างที่เห็นนะคะ รวมทั้งกลีบขนนกด้วยค่ะ ซึ่งมีความสง่างามมาก ผลของเขาจะมีลักษณะเป็นรูปไข่สีเขียว ถึงสีชมพูหรือแดงเวลาที่สุกนะคะ ยาว 1.5 ถึง 2 เซน เมล็ดเป็นสีดำมันค่ะ ทีนี้มาดูสายพันธุ์ย่อยกันนะคะ ต้นแรกเลยนี่เป็นต้นดั้งเดิม เรียกว่ามีความคงที่จะออกลูกออกหลานก็จะเหมือนเดิมนะคะ เรียกว่า Astrophytum asterias หรือคนญี่ปุ่นจะเรียกว่า แอสโตร คาบูโตะ นะคะ จะเห็นว่าลักษณะของเขาคือจะมีจุดประเล็กๆกระจายทั่วไปเลยค่ะ จุดประเนี่ยเขี่ยๆก็จะสามารถหลุดได้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นทรงกลมแป้นๆอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมี 8 ภูทรงดั้งเดิม ค่ะ ต้นที่2ก็จะเป็น Astrophytum asterias var Nudum อันนี้ก็จะเห็นว่าคนญี่ปุ่นก็จะเรียกว่า Ruri Kabuto นะคะ เพราะว่าเขามีสีเขียวอมฟ้า คำว่า Nudum ก็คือมาจากคำว่านูดที่แปลว่าเปลือยเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าลำต้นก็จะเปลือยเปล่าไม่มีจุดประใดๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวอมฟ้าตามชื่อรูริค่ะ สวยนะคะ มีแต่ตุ่มน้ำอย่างเดียวนะคะ เรียงกันขึ้นไปถึงยอด ต่อไปจะเป็นกลุ่มลูกผสมนะคะ เวลาที่ใส่ชื่อก็จะมีอักษรย่อ CV อยู่ด้วย ซึ่งก็มาจากคำว่า cultivated varieties ก็หมายถึงว่าเป็นสายพันธุ์ที่เพาะเลี้ยงโดยฝีมือของคนนะคะ ต้นนี้ก็จะเรียกว่า Astrophytum asterias CV Super Kabuto ซึ่งก็จะสังเกตได้จากจุดประหรือ white scale เนี่ยนะคะ จะมีขนาดใหญ่ และการกระจายของจุดก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ตามลักษณะการเรียงตัวของจุดประรอบๆตุ่มหนามนะคะ อย่างเช่นเป็นลักษณะของ V-type ก็จะเห็นลักษณะว่า รอบๆตุ่มหนามนะคะ จะมีลักษณะเป็นตัว V ค่ะ ต้นนี้จะเป็นต้นเล็ก เพราะฉะนั้นการฟอร์ม V ก็ยังไม่สมบูรณ์นะคะ แต่จะเห็นว่าเห็นไหมคะที่ชี้นั่นคือตุ่มหนาม รอบๆตุ่มหนามก็จะเกิดเป็นลักษณะคล้ายๆตัว V ขึ้นมาค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้เวลาเขาเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะเห็น V ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ อย่างต้นนี้ก็เป็น V ผสมลูกศรนะคะ ก็ยังเป็นต้นเล็กอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ดูจุดประนะคะเขาจะไปรวมตัวกันบริเวณรอบๆ ตุ่มหนามหรือ areoles คาชนิด นี้ก็จะเรียกว่า arrow-type คือมองดูแล้วเหมือนหัวลูกศรนะคะ ตรงที่ลูกศรเหลืองชี้นะคะ จะเป็นตุ่มหนาม แล้วก็บางคนก็จะเรียกว่า V-type V/arrow ก็ได้ คือเห็นเป็นสองรูปแบบเลยนะคะ อันนี้จะเป็น zebra type ค่ะ เป็นการรวมตัวกัน ที่มา เกาะกันเป็นบ้างๆ เป็นชั้นๆ มองดูเหมือนกับลายของม้าลายค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น snow type นะคะ snow type นี้จะเห็นว่าลายประหรือดอทสีขาวเนี่ยจะเรียงชิดแน่นกันเลยค่ะ จนมองแทบไม่เห็นผิวของต้น แล้วก็จะมีลักษณะเป็นปุยๆฟูๆนะคะ ก็เลยเรียกว่า snow type ค่ะ อันต่อไปจะเป็น Astrophytum asterias CV Star-shape นะคะ ถ้าเรามองลงไปตรงๆ ก็จะเห็นรูปร่างคล้ายๆกับปลาดาวนะคะ ภาษาไทยเราจะเรียกว่า Astro ปลาดาวค่ะ จะเห็นว่าตรงต้นของเขาเนี่ยจะเว้าๆเข้าไป เหมือนกับมีเอวเลยนะคะ ในทุกๆภูเลย เวลาที่เราดูจากด้านบนเขาก็จะมองเหมือนกับดวงดาวมากขึ้น ก็เลยถูกขนานนามว่า Astro Asterias CV Star-shape ค่ะ ต่อไปเป็นกิโกะ อันนี้มีนูดัมด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นสีเขียวไม่มีลายประจุดนะคะ เวลาที่เรามองดู กิโกะเนี่ยนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ กระดองเต่า เหมือนที่คนญี่ปุ่นเขาเห็นนะคะ กิโกะก็คือหมายความว่ากระบองเต่านั่นเอง แต่ถ้าคนไทยดูก็จะบอกว่าเหมือนลูกน้อยหน่า แต่จะเห็นว่ารอยแยกแต่ละตุ่มน้ำเนี่ยจะชัดเจนมากเลยนะคะ อันนี้ต้นเล็กนะคะ จะเห็นชัดมาก เห็นนะคะ ในแต่ละรอยแยกก็จะมีตุ่มน้ำของเขาเอง ขนาดก็จะไม่เท่ากันนะคะ สวยงามค่ะ ส่วนอันนี้เรียกว่า Astrophytum asterias CV Fukuriel นะคะ คำว่า Fuku แปลว่า หลายๆ ส่วน Real ก็คือสันหรือภูนะคะ ก็แปลว่าเขาจะมีสันหรือภูหลายหลายภูนะคะ ภาษาไทยเราเรียกว่าภูแทรกค่ะ อาจจะเป็น5ภูแทรก6ภูแทรกก็แล้วแต่ จะเห็นว่า ภูของเขาจริงๆก็จะมีตุ่มน้ำอยู่เห็นไหมคะ อันนี้มี5ภู เป็นแอสทีเรียสนะคะ ส่วนภูที่แทรกนั้นจะไม่มีตุ่มน้ำค่ะ อันนี้จะแทรกครบทุกด้านเลยสวยงามมากค่ะ ตัวต่อไปคือ Astrophytum asterias CV Oibo ลักษณะพิเศษของ Oibo ก็คือเขาจะมีตุ่มหนามที่มีขนาดใหญ่มากกว่าปกตินะคะ อาจจะใหญ่ได้ถึง1เซนเลยเวลาโตเต็มที่ ยิ่งเขาโตขึ้นเขาก็จะฟูขาวขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีลักษณะที่นุ่มนิ่ม ค่ะ ถ้าอยากจะให้ตุ่มเขาสวยเนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังไม่ให้โดนฝุ่น หรือเวลารดน้ำก็ต้องไม่ไปโดน ตุ่มหนามเขานะคะ เขาก็จะขาวสวยค่ะ เจ้าออยโบนี้มักจะมาคู่กันกับเรนเซนะคะ อันนี้เรียกว่า Astrophytum asterias CV Rense ค่ะ ลักษณะของเรนเซก็คือนอกจากตุ่มน้ำจะใหญ่เป็นพิเศษแล้วนะคะ เขาจะเรียงชิดติดกัน นะคะ จึงบอกว่ามักจะมาร่วมกับออยโบ เวลาที่เขาติดกันมากๆขึ้นก็จะมองดูเหมือนกับสร้อยไข่มุกค่ะ ตัวต่อไปก็คือ ฮานาโซโนะนะคะ ซึ่งแปลว่าสวนดอกไม้ ลักษณะพิเศษของเขาก็คือนอกจากตุ่มน้ำจะอยู่กลางภูแล้วนะคะ เขายังกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่ดอกออกก็ สามารถออกได้ทั่วไปหมดนะคะ ก็เลยมองดูเหมือนกับสวนดอกไม้ สามารถออกได้หลายๆที่และออกดอกได้หลายๆดอกในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ ตุ่มน้ำจะเรียงตัวแตกต่างกันไป เห็นนะคะ กระจัดกระจายไปทั่วเลย สุดท้าย Astrophytum asterias CV Super Kabuto Miracle นะคะ ตัวนี้ยังมีราคาค่อนข้างแพงอยู่มากเลย ลักษณะพิเศษของเขาคือลายประจุดใหญ่เนี่ยค่ะ จะคล้ายๆกับ Super Kabuto แต่ว่าลายประเนี่ยเขาจะเป็นรูปไข่ บางๆเหมือนกระดาษนะคะ แล้วก็จะเรียงตัวอย่างมีระเบียบ ชัดเจนเลยนะคะ หนาแน่นบริเวณแนวตุ่มน้ำ ทางด้านบน แล้วก็จะค่อยๆกระจายห่างออกจากกันอย่างสม่ำเสมอลงมาทางด้านล่างค่ะ ลำต้นจะมีลักษณะเว้าเหมือนกับ Star-shape แล้วก็ดูแบนๆนะคะ จะทำให้ดูมีเอว ช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่างพูนะคะ จะเป็นรอยว่างๆเขียวๆเฉยๆ ถ้าเป็น Super Kabuto จะมีตะเข็บต่อระหว่างพูค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องราวของ Astrophytum asterias ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆ ถ้ายังไงก็ฝากติชมให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สำหรับในคลิปหน้าก็จะนำเสนอในเรื่องของ Astrophytum Capricorn ค่ะ สำหรับวันนี้ All About Cactus Channel by Anne ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ